อกนะครับ สีขาวกับสีชมพูนะครับ ท่านที่ตอบได้ท่านแรกจะมีสิทธิ์เลือกก่อนนะครับ คำถามถามว่า
คิดก่อน
ตอนนั่งรถตู้
วันนี้ หนู คิดไม่ออก
อ่านะครับผมเสื้อนี้เดี๋ยวให้มือกองไป
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ วันถามว่าอะไรเดียอยากแจกแจก
คอนเสิร์ต
อยากแจกแจกเลยหนึ่งสองสามยกมือ ไม่เห็นพี่คนนั้นคนแรก พี่คนนั้นที่ใส่แว่นหล่อๆ
คนไหน
ใครคิดรู้ตัวว่าหล่อลุกมาแค่นั้นแหละค่ะ อุ้ยพี่หืมเราต้องแบบ เสียงปรบมือให้พี่สุดหล่อหน่อยจ้า
อันนี้มอบเอาสีอะไรฮะ
สีอะไรดีคะ ชมพูเลยหนูว่าเหมาะกับพี่ดิ
อ่า
ขอบคุณครับ
อย่าทำกับพี่แบบนี้นะเลือกสีให้พี่อย่างเงี้ยไม่เอานะต่อไป
เดี๋ยวหนูถามแล้วรอบนี้
อ่า
หนูจะมีคอนเสิร์ต X คูณสิบ X คูณสิบ
อ่า
วันที่เท่าไหร่จ๊ะ ลุกมาเลย ลุกมาเลย วิ่งมาเลยค่ะ
ห้ากันยาจ้ะ
แม่ไม่วิ่งมา ขอเสื้อเพิ่มหน่อยจ้าหนึ่งตัวหนูจ่ายเอง
อ่านะครับผม
เอาอะไรนะคะ ไปแลกกันเองเลยค่ะนู่น หนูว่าพี่เขาอยากได้สีขาว ค่ะ อะไรนะคะ ซื้อบัตรแล้ว พ่อซื้อบัตรหรือยัง ซื้อบัตร
เดี๋ยวกลับไปซื้อ
เดี๋ยวกลับไปซื้อ
ตอนนี้ซื้อบัตรประชาชนมาแล้ว
อันนี้เสื้อปะคะ
อันนี้อันนี้ของทางวัดเดี๋ยวมีทางวัดมาแจกด้วย
ไม่ใช่หนูหมายถึงเสื้อ
หนึ่งตัวเสื้อก็ใช่ไงอันนี้
ไหนคะ
อันนี้สีน้ำเงินแม่แม่เอาสีน้ำเงินเลย
อ๋อสีน้ำเงินครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ
พรุ่งนี้พี่ปิงประชาสัมพันธ์หน่อยหนูจะไปร้องเพลง
อ่ะ ครับ
ในช่วงเช้านะคะ ที่ราชภัฏกาญจนบุรีนะคะ หนูไปกับแดนเซอร์โรงเรียนหนู
นี่
โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์นะคะ
ถูก
เขามีแข่งขันค่ะพี่ปิง
อ่า
เขามีแข่งขันแดนเซอร์ นักร้องนะคะ แล้วก็เริ่มตั้งแต่เก้าโมงเป็นต้นไปนะคะ
อ่า
แต่หนูไม่ได้แข่งกับเขานะคะพี่
อ่า
เขาให้หนูไปร้องเปิดงานกับแดนเซอร์โรงเรียนหนู
นี่
แต่ก็มีการแข่งขัน
ก็ไปชมกันได้
สวยๆงามๆนะคะ
ครับ
ตอนแรกอะหนูอยากขอเข้าประขอเข้าประกวดด้วย
เราชอบอยู่แล้วที่สวยๆงามๆ
ไม่ อย่าไปพูดแบบนั้นออกสื่อโซเชียล
โซเชียล
โซเชียล
อ่า
พี่ปิงตอนแรกหนูจะขอเข้าประกวดแล้ว แต่ครูนิวอะเป็นกรรมการ หนูอะ
อ๋อ
พอครูนิวเป็นกรรมการใช่ไหมคะ อะไรเกิดขึ้นรู้ไหมคะแม่แม่หนูอะให้ร้องเพราะแค่ไหนอะค่ะ แดนเซอร์เต้นสวยแค่ไหน หนูก็ไม่เคยชนะ
เพราะว่าครูนิว
จริงๆหนูแข่งมาตั้งแต่ป
เพราะว่าครูนิวอย่างนี้ฮะ
สาม ป สี่ เจอครูนิวเป็นสิบเวทีเป็นกรรมการไม่เคยให้หนูชนะเลย ไม่รู้เป็นอะไรของเขานะคะมันจะร้องไม่เพราะละค่ะ
<laughs> แล้วก็มีทางวัดอีกหนึ่งตัว
ค่ะมาเลย
ท่านใดที่ไม่ต้องเสียใจนะครับผมคำถามเดียวเลย
ค่ะ
นะครับ วัดแห่งนี้ ชื่อเต็มๆว่าวัดอะไรนับหนึ่งสองสาม
น่ะยกมือตอบไม่ได้
อ่ายกมือ
ไม่พี่เขายกมือพี่เขาอย่างนี้
อ่าเออเออเฮ้ยยังไงวะ
สะกิดคนข้างๆซะแล้วถ้าพี่ตอบไม่ได้หนูช่วยในฐานะที่พี่เป็นพี่ต้าสุดหล่อ
วัดถ้ำเขาจ่าท่าโป่งธรรมไพบูลย์ครับ
ถูกปะจ๊ะ ถูกจ้าขอเสียงปรบมือให้พี่ต้าหน่อย
รับบุญจากทาง
เพราะว่าข้างหลังคืออะไรอ่ะ
นี่ไงข้างหลังบัตรเนี่ย
โอ้พี่ปิงไม่เนียนเล
ก็ให้อันนี้มาก็จบแล้วต้องไปเถียง
ย
ก็พี่ไม่รู้ อันนี้มอบให้กับพี่ไปดู
ขอบคุณค่ะพี่ต้า เฮ้ยอย่าเพิ่งทะเลาะกันค่ะ นั่นหนู
สอหอฮะสอหอฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ
อย่าทะเลาะกัน
้ย
หนูลงไปนะ
ต้นข้าวเป็นไรชอบลงเวทีจังวะ
หนูลงไปได้ไหมจ๊ะ ลงไม่ได้เพราะลงไปก็คุณนิวก็จะดุ
อ่า
นั้นขึ้นมา เฮ้ย ทำไมเนี่ย
ประชาสัมพันธ์นิดนึง
ค่ะ
อ่า
ว่า ประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งวันที่ห้านะคะอ่าก็ไป ดูออนไลน์ได้นะจ๊ะ ในคอนเสิร์ตของต้นข้าวนะคะอ่ามีผู้ใหญ่ใจดีนะคะสนับสนุนครั้งนี้คอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะอย่าลืมเข้าไปดูกันนะจ๊ะฝากด้วยนะจ๊ะขอบคุณค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้ค่ะพี่ปิงถ้าใครอยู่ใกล้ๆราชภัฏนะคะเก้าโมงเวลาเก้าโมงนะคะไปชมหนูร้องเพลงได้กับแดนเซอร์สวยๆนะคะจากกาญจนานุเคราะห์
ครับ นี่ อ่า
แล้วก็ไปดูแข่งขันกันด้วยนะคะสนุกดีนะคะอย่าลืมไปติดตามนะจ๊ะ
นะครับผม
มาลุยเพลงเร็วกันเลยดีกว่าพี่ปิง
สนุกสนุกช่วงนี้
ไปเลยจ้า
ไปจ้า
เพลงนี้ใครขอมาต้องออกมาเต้นนะคะ
ที่ขอมาที่ขอมา โอ้โหแม่แดงยังจำท่าเต้นได้เลยอะ
ช่วยหน่อย ชื่อดีก็มีทมไปมาเรียกลำไยทำไมเล่านา หรือเห็นฉันเป็นคนบ้านนอกขอกนาไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกคุณลำไย ถามจริงๆเธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจหรือว่ามองที่หน้าตา ฉันอยากรู้วันไหนฉันสวยขึ้นมาเธอนั้นอยากจะเรียกฉันว่าอะไร น้องกิฟเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกัน หรือว่าน้องแอนน้องอันน้องปอน้องซันน้องขวัญก็ยังดี น้องเมย์ชื่อเท่จะตายแล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะนี้ น้องแพรน้องพิมพ์น้องเฟิร์นเป็นอย่างบ่เออกันละคุณพี่ เธอหรือจะมีแฟนที่หุ่นดีอย่างฉัน สวยทรงนี้ลูกครึ่งแบบมารีกัน เปลี่ยนสไตล์ทุกวันตามแฟชั่นที่ทัน สมัย จมูกดูสั้นเป็นกบเส้นผมทำให้ไลกระเป๋าของก็ได้กางเกงก็ยีนรีวายจะเรียกลำไยและคิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ดี โยกเลยจ้า ถามจริงๆเธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจหรือว่ามองที่หน้าตา ฉันอยากรู้วันไหนฉันสวยขึ้นมา เธอนั้นอยากจะเรียกฉันว่าอะไร น้องกิฟเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกัน หรือว่าน้องแอนน้องอันน้องปอน้องซันน้องขวัญก็ยังดี น้องเมย์ชื่อเท่จะตายแล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะนี้ น้องแพรน้องพิมพ์น้องเฟิร์นเป็นอย่างบ่เออกันละคุณพี่ เธอหรือจะมีแฟนที่หุ่นดีอย่างฉัน สวยทรงนี้ลูกครึ่งแบบมารีกัน เปลี่ยนสไตล์ทุกวันตามแฟชั่นที่ทัน สมัย จมูกดูสั้นเป็นกบเส้นผมทำไฮไลท์กระเป๋าของก็ได้ กางเกงก็ยีนรีวายจะเรียกลำไยและคิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ดี สนุกกันต่อเลยจ้า พี่ปิงรู้ไหมคะว่าคนหน้าตาดีเขาจะออกมาเต้นกันหมดเลย แฟนพุ่มพวงจ้า
แม่ก็ขยับขยับอยู่ตรงโต๊ะแหละเดี๋ยวเก้าอี้หาย ไม่กล้าเดินออกมา